ไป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 
นี่มาแล้วอะไรมาอยู่เนี่ยรอยนี่แหละถ้าไม่หมูก็หมาอยู่ใต้นี่แหละ ตัวรอยมาเนี่ย
จริงๆโรคจิตมากมัน
ก็น่าไปสร้างตีนกระมือ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ตัวใหญ่นะมัน
สวัสดีที่ชม Facebook น้องนุเด็กบุรีรัมย์ครับ
โละ โละเลย
สตู้
เอ๊ะ มีเท่าที่วัดกันเนาะ
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
ปลาขาว ปลานิล
ติดตามกันด้วย
โอ้ย ไม่ต้องไปถ่ายกันนะสูง
อ้าว มาดูอะไรครับวันนี้
นี่นุนุเลยเลย
เฮ้ในเฮ้
นี่
หิน
วัดนะ
พออ่อนนี่
แค่พูดก็บาปอยู่แล้ว
ไม่บาปหรอกไม่ทำอะไรดี
เขาบอกว่าเหวนี่ไม่ปลานี่ไม่ใช่ปลานั่นนี่ไม่ใช่ปลานิลหรอก
ปลานิลปลา
เออปลานิลตัวดำเนี่ยโอ้โหนั่นนะดำปีเลย
มีอาหารนะมีอาหารขายครับ
หนูนู่นเขาขายเขาได้ขาย
ไอ้ตัวดำนี่พันพันพันเดิม
เนี่ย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 
เดิม
ไหนตัวไหนพันเดิม
ช่อน ปลาสวายตัวใหญ่จนไอช่อนปลาสวาย
อังเร็ว
อัง
ไม่มีอาหารขาย
ตรงไหนเดี๋ยวถ่ายให้
อาหารหมดแล้วเหลือแต่ตู้บริจาคเอากลับบ้านได้หรอ
กิฟ พาแม่มาตรงเนี้ย
เอาไปรับแม่
เออไปรับแม่มาค่ะ
เยอะมาก เยอะมากครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยครับ โอ้โห หลายโพด
นุจะได้เขารูปกระดาษรูปที่
อ๋อ
รู้จะทำรูปกระดอรูปอีกปีไหม
อะไรนี่
โอ้ไม่ใช่อีปีใช่ไหม
เว้ยมันกระดอมันอีปีไอ้อะไรเนี่ย
อีปีอีปีอะไร
เออ
เออ เปรตดิ
อันนี้น่าจะผู้หญิงนะเนี่ย
ดูทูบไปนรกครับ
ผู้หญิงนะวิ ผู้ชาย โอ้รู้จักทำนะ อะไร
นี่ชมเปรตชัดๆเลยนี่
อะไรกดไลค์กดแชร์อะไร ดูปลาดิดูปลาดิข้างบน นู่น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 ดูคนข้างบนดิ นู่นนู่นนู่น
อืม
เห็นเปล่านู่นนู่น เยอะมาก ยอด ตรงนี้ทำบุญครับ
นี่นี่สูงกว่าเขาเลย
โอ้โห ลินดูดูลินดิ
ฮะ
ดูลินดิยาวมาก
เออ
อี
ที่นาท้าทานพวกเขาเนี่ย
มาก
นายมทูตอยู่แล้ว
ดูทูบ ไปนรก สาธุสาธุ เฮ้ยหำ เฮ้ยสุดยอดเลยจ้า ทำได้วะ
ไปไป